สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษมาตรวจดวงในช่วงดาวเสาร์ย้ายราศีซึ่งจะเกิดขึ้นในวันที่ 19 พฤษภาคมนี้นะคะ โดยดาวเสาร์จะย้ายจากภพดีไปภพเสื่อมนะ จากลาภะไปภพวินาศค่ะ EP นี้เป็น EP ที่ 1 นะคะ เป็นการทำนายดาวเสาร์บวกดวงเดิม แต่ว่า EP 2 จะเป็นการทำนายดาวเสาร์บวกดวงจร ใครสนใจจะแปะลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์ค่ะสำหรับดาวเสาร์ของคนเมษเนี่ยเราแทนเรื่องการงานนะคะ ซึ่งดาวการงานเนี่ยกำลังจะโคจรจากจุดของความสำเร็จเข้าสู่จุดของคำว่าวินาศแปลว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง ซึ่งดาวเสาร์กำลังจะย้ายเนี่ยในวันที่ 19 พฤษภาแล้วก็จะไปอยู่ในภพวินาศไปถึง 2 ปีครึ่งนะคะ แต่ว่าอิทธิพลเนี่ยนะคะของดาวเสาร์เนี่ยคุณจะเริ่มรู้สึกตั้งแต่ช่วงนี้แล้วแหละ จริงๆตั้งแต่เดือนกุมภาแล้วแหละว่ารู้สึกว่าวิถีการงานของเราเนี่ยมันมีทิศทางที่เปลี่ยนไป คุณจะเริ่มรู้สึก อันเนี้ยเรียกว่าองศาดาวนะคะ องศาดาวของดาวเสาร์เนี่ยตีไปประมาณ 3 เดือนล่วงหน้าก่อนดาวย้าย เมื่อดาวย้ายในวันที่ 19 พฤษภาคม คุณก็จะเห็นแบบชัดเจนมากขึ้น คุณอาจจะเริ่มลองผิดลองถูกแล้วช่วงนี้นะคะ คำว่าวินาศเนี่ยนะคะ การเปลี่ยนแปลงของคุณก็อาจจะเป็น 1เน้นไปเรื่องของการเดินทาง สมมุติว่าชีวิตติดอยู่แต่ในออฟฟิศนะคะ ก็อาจจะเป็นการเดินทาง การเดินทางไกล การเดินทางไปในพื้นที่จำกัดนะคะ หรือทำงานแบบอยู่ในที่ที่มันมีพื้นที่จำกัดก็ได้นะคะ เช่น แบบทำงานออนไลน์อยู่ในสถานที่ใดสถานที่หนึ่งนะคะ หรืองานของเรามันวินาศ มันเปลี่ยนไปเลยนะคะ มันเหมือนแบบแผ่นดินไหวเลย เปลี่ยนรูปแบบการทำงานไปเลยนะคะ คือออกจากงาน ถูกไล่ออกจากงาน หรืออาจจะรู้สึกว่าไม่อยากทำอุตสาหกรรมนี้ละ ฉันอยากจะเปลี่ยนสายเปลี่ยนแขนงไปเลยนะคะ งานที่เราทำอยู่ดีๆเนี่ยมันวินาศ มันแบบว่าเปลี่ยนไปเลย อารมณ์วินาศเนี่ยเหมือนแผ่นดินไหว อยู่มาวันหนึ่งก็รู้สึกว่าไม่เอาละ หรืองานของเราอาจจะเข้าไปสัมพันธ์กับคำว่าวินาศแปลว่าการแก้ไขปัญหาเรื่องของประกัน เรื่องของความเสียหายหายเนี่ย หรือการไปแทนที่แบบหรือไปช่วยคนที่เขาเสียหายหายก็ได้นะคะ อันนี้คือคำว่าวินาศ ทีนี้ดาวเสาร์อ่ะจะลอยอยู่ในภพวินาศแบบนี้นะคะ ในปีนี้เนี่ยแค่ประมาณ 3 เดือนเองนะ แล้วหลังจากนั้นพอช่วงวันที่ 23 สิงหาคม ดาวเสาร์ดันเดินโคจรถอยหลัง กลับมาอยู่ในภพลาภะ มันเลยอารมณ์เหมือนเป็นการเปลี่ยนไปแค่ชั่วครู่อะ สมมติคุณรู้สึกว่าฉันคิดใหม่ทำใหม่ งั้นฉันจะแบบว่าดิวกับต่างประเทศละ ฉันจะไม่เอาละแบบโลคอลอย่างนี้นะคะ คุณก็อาจจะทำไปได้แค่ช่วงเวลาหนึ่ง แล้วคุณก็รู้สึกว่า ไม่เอาดีกว่า ทำรูปแบบเดิมดีกว่า หรือมันมีเหตุให้จะต้องแบบกลับเข้ามาเหมือน ทำงานอะไรที่คุณค้างเอาไว้อะก่อนที่คุณจะเปลี่ยนไปเช่นบางทีคุณอาจจะ ออกจากงาน แล้วอยู่มาวันหนึ่งก็อาจจะมีคนเรียกคุณกลับไปทำงานก็ได้นะคะหรือคุณอาจจะถูกไล่ออกแล้วอยู่มาวันหนึ่งนะคะก็อาจจะต้องกลับมาคุยเรื่องที่ทำงานเก่านี่แหละนะคะมันอาจจะมีเรื่องอะไรที่ค้างบางอย่างก็ได้เรื่องเงินเรื่องอะไรที่ต้องตกลงคุยกัน เลยกลายเป็นว่าดาวเสาร์เนี่ยถอยกลับมา23สิงหาถึง13กุมภาพันธ์69เลยนะอยู่ไปอีกเนี่ย5เดือนกว่าๆพอ13กุมภาพันธ์69หลังจากนั้นดาวเสาร์ก็จะกลับมาอยู่ในภพวินาศ พอเรากลับมาอยู่ในจุดเดิมเราก็อาจจะรู้สึกว่างั้นฉันก็อยากเปลี่ยนอีกอะไรประมาณนี้มันมีอารมณ์ของการขึ้นขึ้นลงลงเหมือนกันนะในเรื่องของงานหรือสิ่งที่คุณวางแผนจะทำในช่วงที่ดาวเสาร์ย้ายนี่เองนะคะ ทีนี้เราก็ต้องมาดูด้วยว่า ดวงเดิมของคุณนะคะ ดาวอะไรอยู่ในภพวินาศเพราะจะสัมพันธ์กับเรื่องงานของคุณในครั้งนี้นะ อย่าง คู่ดาวที่ดีก่อนนะอย่าง71 74 78เนี่ยเขาเป็นดาวคู่มิตรคู่ธาตุคู่สมพลต้องบอกก่อนว่าภพวินาศมันจะเป็นอารมณ์เหมือนกับว่าอยู่ดีๆมาวันหนึ่งมันก็แบบพังลงอ่ะเหมือนแผ่นดินไหวอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคู่ที่ดีเนี่ยนะคะมันก็จะเป็นอารมณ์ว่ามันจะดีแค่ช่วงเวลาหนึ่งแล้วอยู่ดีๆวันหนึ่งมันก็ไม่ดีก็คือมันก็ไม่ดีเลยนะคะอารมณ์มันจะเป็นแบบนี้ทีนี้ดาวอาทิตย์ที่อยู่ในภพวินาศเนี่ยนะคะเขาเป็นดาวคู่ธาตุกันนะเลยเหมือนกับว่าพื้นดวงคุณอ่ะอาทิตย์มาจากภพปุตตะ คุณเนี่ยนะคะบางทีคุณอาจจะ1เรียนหรือศึกษาเนี่ยนะคะมักจะได้เรียนศึกษาต่างประเทศนะคะหรือมีลูกนะลูกเราก็มักจะไปอยู่ไกลจากเรานะคะ หรือมีบริวารหรือมีคนที่เราดูแลเนี่ยนะคะอยู่ด้วยกันใกล้ๆไม่ได้นะคะมันต้องแบบ คุยกันแบบไกลๆนะคะอยู่ไกลๆกันทีเนี้ยพอดาวเสาร์มานะคะมันเป็นดาวคู่ธาตุแปลว่าเฮ้ยคุณมีโอกาสนะในเรื่องของงานธาตุไฟอ่ะนะมีความแบบว่ารู้สึกกระตือรือร้นคุณอาจจะได้ลูกน้อง ที่มาช่วยกันแบบทำงานในเวลาที่งานคุณมันเปลี่ยนไปเนี่ยลูกน้องมาช่วยนะคะเป็นธาตุไฟช่วยเพิ่มไฟลูกค้าก็จะมาช่วยส่งเสริมหรือสนับสนุนนะคะหรือการเรียนการศึกษาออนไลน์การศึกษาต่างประเทศมันเหมือนมันมีไฟมันกระพืออ่ะมันกระพือนะคะแต่ไฟดวงนี้มันจะมาแบบแค่แป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวอยู่ดีๆมันก็อาจจะหายไปเลยเช่น ลูกค้ามานะเหอไฟแลบเลยเราอุตส่าห์เปลี่ยนงานเขายังตามไปซื้อของของเราเลย ไป ดีลกับลูกค้ารายใหม่ต่างประเทศเฮ้ยลูกค้าดีเลยแล้วอยู่มาวันหนึ่งมันก็วินาศคืออยู่ดีๆก็หายไป พังไปไม่มีไซส์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าคุณมีดาวพุธนะ อันนี้เป็นดาวคู่สมพลรออยู่ในภพวินาศเนี่ย ของเดิมก่อนนะคะ เวลาคุณมีเพื่อน มีพี่ มีน้อง มีสังคมเนี่ยนะคะ มักจะคบกันได้ไม่นานนะ อยู่มาวันหนึ่งนะคะ เขาก็จะวินาศแหละ ไปไกลจากเรา คือสนิทกับใครปุ๊บ เดี๋ยวเขาไปละ ไปต่างประเทศ สนิทกับใครปุ๊บ เดี๋ยวไปละ เขาลาออกจากบริษัทนี้นะ หรือสนิทกันไปพักหนึ่งตีกันละนะคะ อะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้อีกเรือนหนึ่งก็จะเป็นดาวพุธมาจากอริใช่ไหม เวลามีปัญหาหรือมีอุปสรรคเนี่ย มัก หรือคนที่แทงข้างหลังอ่ะ เขามักจะอยู่ข้างหลังเรา เขาถือมีดแทงข้างหลังเราไม่ยอมเปิดเผยตัวตน ศัตรูอยู่ข้างหลังไม่เปิดเผยตัวตนนะคะ พอดาวคู่สมพลมาเจอกันแบบนี้ แสดงว่าคุณมีโอกาสก่อนช่วงแรกนะคะ การติดต่อสื่อสารเรื่องของกิจการการงาน การติดต่อสื่อสารเรื่องของหนี้สิน เรื่องของประกันนะคะ เรื่องของเพื่อนต่างประเทศ เรื่องของ การทำงานร่วมกันกับพี่น้องเพื่อนฝูงนะคะ การร่วมมือกัน การทำธุรกิจอะไรบางอย่างนะคะ มักจะดีช่วงแรก ช่วงแรกนะ เมื่อดีปุ๊บให้เตรียมใจไว้เลยว่า เดี๋ยวเอาละ แตกคอกันละ คุยกันไม่รู้เรื่อง ปัญหามาละ แบ่งผลประโยชน์ไม่ได้ จะดีแค่ช่วงแรก ทีนี้ถ้าคุณมีราหูบ้างนะคะ โห ราหูนี่ดาวคู่มิตรใหญ่เลยนะคะ ราหูเนี่ยมาจากเรือนลาภะ ถ้าในพื้นดวงเนี่ย ความสำเร็จของเราเนี่ยนะคะ เวลามีมันมีแบบใหญ่โตนะ ราหูนะคะ อาจจะแบบความสำเร็จของเรามักจะมาจากต่างประเทศ เรื่องสีเทาๆ เรื่องสี dark นะคะ แบบงานกลางคืน งานแบบขายเงา งานอะไรมัวเมาลุ่มหลงอะไรพวกนี้นะคะ แต่ว่ามีแล้วเนี่ยนะคะ จะยุ่งอยู่ชั่วคราวแล้วก็พังหรือวินาศลงนะคะ อันนี้พื้นดวงนะ มันจะทำอยู่ได้ไม่นานไอ้เทาๆ dark ๆเนี่ยนะคะ พอราหูมาเจอดาวเสาร์เป็นดาวคู่มิตรใหญ่ คุณมีโอกาสสำเร็จมากนะ งานคุณน่ะ โอกาสใหญ่มาก อาจจะเป็นแบบงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศ ที่เกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์ หรืองานประกัน งานแก้ไขปัญหา ได้รับโปรเจกต์ใหญ่ๆ อะไรแบบมาเนี่ย ได้รับความสำเร็จอย่างสูง แต่เมื่อสำเร็จแล้ว ก็จะวินาศ คือมันจะอยู่กับคุณได้ไม่นานนะคะ ตำแหน่งพวกพ้องอะไรอย่างเงี้ย เครือข่ายอะไรของคุณเนี่ย มันเด่นจริง แต่สักพักหนึ่งก็จะเสื่อมลง ทีนี้ถ้าคุณมีดาวเสาร์อยู่ในภพวินาศอยู่แล้ว อันนี้เฉยๆนะคะ คือพื้นดวงเนี่ยนะคะ เรื่องงานของเราเนี่ย ก็ไปสัมผัสคำว่าวินาศ งานต่างประเทศ งานออนไลน์ งานที่เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหา ทำงานไปแล้วพักหนึ่งไม่อยากทำ ฉันก็ลาออก หรือแบบทำงานไปแล้วพักหนึ่งกำลังจะมั่นคงแล้ว บริษัทก็เกิดปลดออก หรือมีปัญหาเกิดขึ้น ทำให้ไปต่อไม่ได้ อันเนี้ยมันเป็นเรื่องปกติ เราเลยชิน พอเดี๋ยวงานเราจะวินาศ เราก็รู้สึกว่างั้นๆแหละ เพราะว่าชีวิตนี้ฉันก็เป็นแบบนี้มาอยู่แล้ว ทีนี้เราก็จะมาดูกลุ่มที่เป็นดาวไม่เข้าพวกกับดาวเสาร์นะคะคือดาวกึ่งศัตรูนั่นแหละนะคะหรือดาวคู่ศัตรูพอ ถ้าเป็นดาวคู่ศัตรูมันก็เลยมีอาการว่ารู้สึกไม่ดีช่วงแรกแล้ว ก็จะหายไปนะคะ อย่างดาวจันทร์อย่างเงี้ยคุณมีดาวจันทร์ลอยอยู่ในภพวินาศพื้นดวงก่อนนะครอบครัวของเราทรัพย์สินของเรานะคะมักจะไปอยู่ไกลนะคะคือมีบ้านอาจจะไม่ได้อยู่บ้านนะคะอาจจะมีบ้านต่างประเทศนะคะหรือแบบครอบครัวไม่ได้อยู่ด้วยกันพอมีครอบครัวความมั่นคงมีทรัพย์สินอยู่มาวันนึงก็จะต้องวินาศพังไปคือบางคนก็ไม่สบายหรือมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหรือมีการต้องเอาไปแบบจำนองอยู่กันกับเราได้ไม่นาน นะคะพอดาวจันทร์ไปเจอดาวเสาร์เนี่ยมันมีความรู้สึกอึดอัดก่อนนะคะ บางทีเราอาจจะมีโอกาสได้ทำงานนะคะทำงานกับคนในครอบครัว พอทำงานร่วมกันนะคะในช่วงแรกอึดอัดใจนะคะแต่ความอึดอัดใจอ่ะมันจะค่อยๆหมดไปมันจะอึดอัดใจแค่ช่วงแรกนะคะหรือเรื่องของทรัพย์สินนะคะบางทีอาจจะต้องมีอะไรบางอย่างทำร่วมกันกับครอบครัวหรือมันมีเรื่องภายในเรื่องทรัพย์สินน่ะที่มันจะต้องมีการมาแบบว่า ดูแลมีการมาแบบว่าแก้ไขมีการมาแบบว่าต้องทำอะไรด้วยกันซึ่ง มันก็เหนื่อยหนักใจอะนะบางทีอาจจะเป็นการโยกย้ายก็ได้บ้านนะคะไปอยู่ไกลนะคะหรือเปลี่ยนแปลงซ่อมแซม อึดอัดช่วงแรกแล้วเดี๋ยวจะรู้สึกดีขึ้น ทีนี้ถ้าคุณมีดาวอังคารนะคะลอยอยู่ในภพวินาศอังคารเนี่ยเป็นตัวคุณเลยนะพื้นดวงเนี่ยเราเนี่ยนะคะชอบทำตัวเองวินาศนะคืออะถ้าพูดด้านดีคือเราอาจจะไม่ชอบอยู่กับที่ก็ได้นะชอบแบบว่า go inter อยากไปไกลๆนะคะหรืออาจจะเป็นคนแบบเก็บเนื้อเก็บตัววินาศอะไม่ค่อยมีใครเห็นนะถ้าเห็นอีกทีก็ไปนู่นละไปต่างประเทศละนะคะหรือเรามักจะทำตัวเองให้เกิดความเสียหายก็ได้พอจะดีจะดีตัวเองนี่แหละทำให้ตัวเองแบบฉันไม่อยากดีไปต่อไปมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยทำตัวเองปังพินาศก็ได้นะคะ แล้วก็อีกเรือนนึงก็มาจากภพมรณะนะคะมรณะเป็นเรื่องของความเจ็บป่วยอะค่ะบางทีเวลามีโรคภัยไข้เจ็บอะไรอย่างเงี้ยมันจะชอบแบบซุกซ่อนอะ หลบหลบซ่อนๆอยู่ในตัวเราบางทีก็มองไม่ค่อยเห็นนะคะ พอดาวเสาร์มาอย่างเงี้ยมันเป็นดาวคู่ศัตรูเลยนะเราอะเจอดาวเสาร์เนี่ยเหมือนเราขี่จักรยานอยู่เจอดาวเสาร์เนี่ยเป็นรถบรรทุกเนี่ยขับมาใกล้ๆก็มีอะไรรู้สึกหวาดเสียวได้เหมือนกันนะว่างานที่คุณกำลังจะทำเนี่ย งานที่มีรูปแบบที่เปลี่ยนไปเนี่ยมันทำให้คุณรู้สึกหวาดเสียวเอาไงดีวะจะทำได้ไหมเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปขนาดเนี้ยหรือแบบสมมติงานพังก็ ตกงานอย่างเงี้ยตายแล้วหวาดเสียวจังเลยทำไงดีฉัน จะรอดไหมเนี่ยฉันจะเอายังไงดีหรืองานมันแบบเสียหายมากตายแล้วทำยังไงดีเนี่ยเหมือนขี่จักรยานแล้วขนาบข้างด้วยรถบรรทุกอะไรเงี้ยมันมีอาการแบบว่ากลัวตายทำไงดีอะไรเงี้ยนะคะความหวาดเสียวเนี่ยนะคะมันก็จะเป็นแค่ชั่วครู่นะคะเดี๋ยวคุณก็แก้ปัญหาได้เองแหละนะมันเสียวๆช่วงแรกนั่นแหละนะ ทีนี้มาดูดาวพฤหัสนะคะ พฤหัสเนี่ยในภพวินาศ วินาศเป็นเกษตรในพื้นดวงนะ คือเรื่องของแบบต่างประเทศออนไลน์การแก้ไขเนี่ยมันโดดเด่นนะในพื้นดวงคุณนะ ยิ่งถ้าเกิดพฤหัสนี่เป็นเรื่องของการเรียนด้วยนะคะ ถ้าเกิดคุณเรียนน่ะศึกษาต่อต่างประเทศอย่างเงี้ย ก็โดดเด่นนะสำหรับคนกลุ่มนี้ แล้วก็ดาวพฤหัสมาจากภพสุภะด้วยนะคะ สุภะเนี่ยก็เป็นผู้ใหญ่หรือเจ้านายนะคะ คนที่เราแบบยกย่องอะนะคะ อยู่แบบวัยวุฒิคุณวุฒิเกียรติวุฒิอะไรเนี่ยสูงกว่าเราเนี่ยนะคะ เมื่อมีเขาแล้วเนี่ยนะคะ มักจะอยู่กันไม่นาน เขาวินาศ ไปไกลจากเรา บางทีนายดีดี พอเราเข้าไปทำงานอยู่ไม่นาน นายเกษียณแล้วจ้า นายถูกย้าย นายไปละ หรือนายอยู่กับนายไม่ได้ นายพัง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเกิดการเปลี่ยนแปลง พอดาวเสาร์มาเนี่ย มันเป็นดาวคู่ศัตรูนะ เลยทำให้งานที่คุณทำเนี่ยนะคะ คุณรู้สึกว่า ช่วงแรกอะบางทีทำอะไรกับผู้ใหญ่หรือเจ้านายอย่างเงี้ยนะคะ เรารู้สึกว่าเขามาอาจจะมาแบบมาจ้ำจี้จ้ำไชอะไรกับสิ่งที่เรากำลังจะทำอะไรอย่างเงี้ย มันรู้สึกว่า เวมันไม่เหมือนกันน่ะ หรือมีการปรับเปลี่ยนแบบรูปแบบการทำงานมากหน่อยนะคะ เพราะว่าภพสุภะคือภพผู้ใหญ่อะ บางทีเขาก็จะมาสอดส่องไงว่าแบบว่า เอ้ย ทำไม่ถูกหรือเปล่า ทำผิดอะไรหรือเปล่า ทำงานยังไงแบบไหน ได้บอกได้กล่าว ได้รายงาน report ฉันไหม ทำไมเธอไม่ทำอย่างนี้ จู้จี้จุกจิกอะ ทำให้มันมีความรู้สึกอึดอัดใจนะคะ หรือรู้สึกว่ามันจะต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมางงนะคะ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่สักพักหนึ่งนะคะ แล้วไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็จะเริ่มเข้าที่เข้าทางเองนะคะ ทีนี้ถ้าคุณมีดาวศุกร์ลอยอยู่ในภพวินาศเนี่ยนะคะ ดาวศุกร์เป็นเกษตร2เรือน เอาเรือนแรกก่อนนะคะ พื้นดวงเนี่ย เงินเรามีแล้ววินาศ มีแล้วใช้หมดเลยจ้า แล้วใช้ไปแบบว่า คือวินาศตรงนี้เป็นมหาอุดด้วยอะ แบบไม่ทันตั้งตัว อยู่ดีๆก็รู้สึกอยากใช้ แล้วพอใช้ทีก็จะใช้แบบของแพง ของแพงเลยอะ แบบว่าหายไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ดาวศุกร์ก็มาจากภพปัตตนิด้วยนะคะ คนรักมักมาจากแดนไกล เจอกันผ่านโลกออนไลน์นะคะ หรือไม่ค่อยได้อยู่ใกล้ชิดกัน หรือคบกันแล้วบางทีก็จะต้องเลิกล้างห่างไกล อยู่ไกลกันถึงจะดีนะ พอดาวเสาร์มาเนี่ย ศุกร์กับเสาร์มันเป็นดาว ของความรู้สึกด้วยอะ มันมีความรู้สึกทุกข์อึดอัดใจ บางทีการทำงานร่วมกันกับคนรัก partner คู่ค้าเนี่ยนะคะ มันทำให้เรารู้สึก แคร์นะคะ แล้วรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ บางทีงานมันเปลี่ยนไป สภาพมันเปลี่ยนไปอย่างเงี้ย พอคุณอาจจะได้แบบ partner ใหม่ก็ได้นะคะ หรือ partner เก่าทำงานในรูปแบบใหม่ มันยังไม่เข้าที่เข้าทางอ่ะ มันรู้สึกอึดอัดใจ ความอึดอัดใจก็จะ เริ่มน้อยลงนะคะ หายไปอยู่ช่วงเวลาหนึ่ง รวมถึงเงินนะคะ บางทีมันอาจจะต้องมีเรื่องของการลงทุนอะไรต่างๆในเรื่องของการงาน ซึ่งก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ค่อยสบายใจนะคะ ว่าแบบ เอ้ย แบบเงินเราลงไปขนาดเนี้ยนะคะ มันจะมีปัญหาอะไรไหมนะคะ คุณก็เลยทุกข์มากว่า เอ้ย โอเคไหม อะไรอย่างเงี้ย มันทุกข์ใจกลัวสภาพคล่องมันมีปัญหานะคะ แต่ความทุกข์ใจก็เป็นแค่ช่วงเวลาหนึ่ง เดี๋ยวมันก็วินาศ เดี๋ยวมันก็จะหมดไปเอง ทีนี้มาดูดาวเกตบ้าง ดาวเกตอ่ะ ท่านจะเป็นอารมณ์ว่าเป็นตัว support อ่ะนะคะ อยู่กับดาวดวงไหนก็ support ดาวดวงนั้น อยู่กับภพไหนก็ support ภพนั้นนะคะ พอดีว่าถ้าอยู่ในภพวินาศมันเป็นภพเสื่อมไง มันเป็นภพเสีย พื้นดวงเนี่ยนะคะ แปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลจะมาช่วยคุณเมื่อคุณพัง ปังปินาศ เมื่อคุณแบบว่าอยู่ดีวันนึง โอ๊ยตายละ ซวยละ อย่างเงี้ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์วิ่งเข้ามาช่วยเลยทันทีนะคะ หรือเวลาคุณอยู่ที่ไกลๆนะคะ แบบไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย ภาษาก็ไม่ได้ ไม่รู้จักคนนั้นคนนี้เลย แต่อยู่ต่างประเทศรู้สึกว่าเหมือนชีวิตมันง่ายขึ้น เพราะบุญช่วย นะ พอดาวเสาร์มาเนี่ย กลายเป็นว่าดาวเกตก็จะมากระตุ้นดาวเสาร์นะ ทำให้ยิ่งแบบเหนื่อยหนักทุกข์เครียดมาก เรื่องงานที่มีการปรับเปลี่ยนไปเนี่ย ต้องมีการอดทนรอคอยยาวนานเครียดสุด แต่มันก็จะแบบเครียดสุดๆเนี่ย พักเดียวนะคะ แล้วสุดท้ายเนี่ย คุณก็จะบริหารจัดการได้นั่นเอง ทีนี้มาดูดาวมฤตยูด้วยนะคะ มฤตยูเนี่ยจะเป็นดาวที่ทำลายล้างนะคะ อยู่กับดาวดวงไหนก็จะทำให้ดาวดวงนั้นเนี่ยนะคะ เสียหายนะคะ พออยู่กับภพไหนภพนั้นก็จะเสียหาย บังเอิญว่าถ้าพื้นดวงคุณเนี่ยมฤตยูอยู่ในภพวินาศอันนี้ดีแล้วนะคะ แปลว่ามฤตยูไม่ถึงเรื่องราวในชีวิตเรานะ ไม่ถึงการเงิน ไม่ถึงครอบครัวคู่ครองคนรักลูกหลานบริวารการงานตัวเองความสำเร็จดีนะคะ อยู่ในภพวินาศนะคะ ไม่ถึงตัวเรา แต่คราวนี้มฤตยูจะมาถึงดาวเสาร์แทน ซึ่งดาวเสาร์เนี่ยเป็นเรื่องของงานไง งานเราอ่ะมันถูกปรับถูกเปลี่ยนอยู่แล้ว ถูกไหมคะ แล้วก็ยังเจอดาวมฤตยูอีกนะคะ ปรับเปลี่ยนไปนะคะ แต่ก็ยังรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยแน่นอน เพราะมฤตยูมาทำลายอะค่ะ ทำให้ความเป็นปึกแผ่นของดาวเสาร์อะมันแบบสั่นสะเทือนไง มันเหมือนเปลี่ยนไปแล้วอะ งานเปลี่ยนแล้วนะ แค่นี้ฉันก็รู้สึกว่าชีวิตเปลี่ยนละ เจอดาวมฤตยูอีกนะคะ เลยเหมือนกับว่าทำไงอะ เปลี่ยนแล้วแต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าไอ้ที่เปลี่ยนเนี่ย มันจะดีไหม มันจะโอเคไหม มันจะถูกมฤตยู ถูกผีไหม ถูกผีทำลายไหม ถูกใครมาแบบว่าระเบิดปรมาณูใส่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ทำให้ถึงแม้จะเปลี่ยนก็ยังอยู่ในช่วงที่ต้องเฝ้าระวังว่ามฤตยูจะมาทำร้าย ทำให้เกิดความเสียหายไหม ซึ่งปัจจุบันมฤตยูเนี่ยก็จรอยู่ในภพการเงินเลย มันอาจจะเป็นเรื่องของความเครียด เรื่องของรายได้รายรับรายจ่ายในเรื่องของการเปลี่ยนไปในกิจการการงานของคุณ อ่ะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับใครอยากรู้ว่าแล้วดาวเสาร์บวกดวงจรน่ะจะเกิดอะไรนะคะ ไปตามได้ที่ EP 2